การพิจารณาอื่นๆก็คือ เราควรจะ อธิบายให้เห็นเป็นเชิง บอกไปแล้วว่าขอให้ประชาชนที่เหลืออยู่ฝั่งนู้นทุกคนเนี่ยได้เดินทางกลับเข้ามาอย่างถูกต้องแล้วก็ผ่านกระบวนการนะครับแล้วก็กำหนดว่าเขาจะคาดการณ์ว่าเขาจะกลับเข้ามาเมื่อไหร่เพราะจริงๆแล้วการกลับเข้ามาในประเทศเนี่ย จะต้องมีการ
ขั้นตอนการคัดกรองค่ะจากโรคนะคะเราจะมีสามส่วนค่ะ แล้วก็ส่วนส่วน เราจะให้เข้าอย่างเดียวนะคะท่านเข้าตรงนี้ค่ะแล้วก็ คัดกรอง ก่อนก่อนที่จะไป ไปลงทะเบียนที่สองค่ะ ที่สองจะลงทะเบียน จังหวัดผู้รับบริการ
เดินทางทั่วประเทศครับ ทำนานแล้วครับ
ตรวจแบบต้องส่งนะ
ระบบแล้วส่งไปที่แลบครับ ส่งรถเก็บไม่เกินวันหนึ่งครับ
วันหนึ่งครับประมาณวัน
ผมกำลังต่อรถรถตรวจครับ
ตรงนี้คือ อันนี้ไม่อร่อย
จะเต็มเลย
ยังงงเยอะครับ
สอง
ขออนุญาตค่ะตรวจอุณหภูมิก่อน ซ้ายมือค่ะ
เจ็บไปป่ะ
อุณหภูมิปกติกรุณา
ถ้าแดงก็จะอะไร ขออนุญาตครับ ก็จะมาคัดกรองที่นี่
สวัสดีครับ
ตอนนี้มีอยู่ทั้งหมด ยี่สิบสี่ คนครับ มีทั้งหมด สี่ ชั้นนะครับครับ บางคนก็อยู่บางห้องสองคนครับเขาเคยอยู่ด้วยกัน นะครับ
ทำให้พี่น้องประชาชนคนไทย ทั่วประเทศเนี่ยที่วางแผนไว้ว่าจะมาเที่ยว นะใน ในทางภาคเหนือของประเทศไทยเนี่ย ผมก็อยากจะจะจะพูดว่าขอให้มีความ มั่นใจสบายใจได้นะครับไอ้เรื่องของการตรวจเชื้อตรวจโรคปล่อยให้เป็นหน้าที่ของกระทรวงสาธารณสุขนะครับท่านมาเที่ยวอย่างสบายใจแล้วก็ มาแบบความเข้าใจก็คือใส่หน้ากากอนามัยล้างมือบ่อยๆอย่าไปอยู่ในที่ที่ ผู้คนพลุกพล่านจนเกินไปนะครับแล้วก็เว้นระยะห่างพอสมควรเท่าที่จะเว้นได้มันการท่องเที่ยวมาเที่ยว ในจังหวัดภาคเหนือเนี่ย มัน ส่วนใหญ่ก็มาชมธรรมชาติมาชม วัฒนธรรมมาไหว้พระมา ดูทัศนียภาพสวยๆงามๆเนี่ย ถ้าใส่หน้ากากอนามัยกันนะครับ
จากมาตรการ
มาอยู่ใกล้กันก็ไม่มีติดเชื้ออยู่แล้ว
ค่ะ จากมาตรการที่ทางท่านอนุทินได้ดูในส่วนของสาธารณสุขจังหวัด แล้วก็ในการที่ดำเนินการในวันนี้ เรียกได้ว่า คุมสถานการณ์อยู่ใช่ไหมคะ
สถานการณ์มัน มาตรฐาน มาตรฐานเรามีอยู่แล้วการควบคุมโรคนะครับ ไม่ได้ไม่ได้จะต้องมานั่ง จัดมาตรฐานใหม่สำหรับสถานการณ์เชียงรายที่เป็นมาตรฐานการควบคุมโรค นะครับ
เดิมที่มีอยู่
เมื่อมีคนการพบ ผู้ติดเชื้อก็ เขาก็จะต้องมีว่าเขาจะต้องเพิ่ม
ค่ะ
ความเข้มข้นขึ้นอย่างไรเรื่องของการเสี่ยงถูกดำเนินคดีอะไรอย่างนี้ด้วยเพราะฉะนั้นก็ขอให้มั่นใจได้เลยว่าเชียงรายตอนนี้ น่าจะกลับคืนสู่สภาพปกติเนี่ยนะครับภายใน ระยะเวลาสัปดาห์ไม่เกินสัปดาห์ เอาอยู่สิ ไม่เอาอยู่แล้วจะมาทำไมล่ะ
โอเคค่ะ